เขาอยู่ครัวเนี่ยฟังเสียงแล้ว ทำอะไร ตอนนี้เวลาเราเดินเข้าไปถึงตรงนั้นก็ไม่เห็นเสียงดังอะไรนะแต่มันเสียงกังวานมันดังไกล เจ้าของก็ไม่ได้ยินแต่เราหูเราอยู่นู่นก็ได้ยิน มา พอมาถึงนั่นไหน เอากระดาษ แผ่นน้ำแข็งให้หน่อยอะไรมันไม่พูดอะไรหรอกไม่พูดพร่ำทำเพลง แผ่นน้ำแข็งมาทำอะไรไปแล้วเอามาเดี๋ยวนี้ นี่เอามาแผ่นน้ำแข็งนี่นะมา เขียนตัวอยู่ มันเรื่องว่าจะยุ่งแล้ว อันนั้นก็โอ้ยกลัวเมียเข้ากันพอ มานี่แล้ว มานี่แล้ว ผู้ชายส่วนมากมันจะกลัวเมียทั้งนั้นแหละ เพราะเมียมันโอ้มันลวดลายมากนะ ผู้หญิงอ่ะลวดลายมีทั้งเล็บทั้งอะไรยิ่งหยิกทั้งข่วนยุ่งไปหมดแล้วผู้ชายไม่ทันเลยเพราะงั้นนานๆถึงแวบทีหนึ่ง ถ้ารำคาญแล้วก็แวบทีหนึ่ง มันเป็นอย่างนั้นผู้หญิงมัน จุกจิกเรื่องมันอัดอยู่นี่ทั้งเด็กทั้งเล็กทั้งครัวทั้งอะไรตัวอะไรตามธรรมดาของชาวบ้านเราเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้พอเห็นมาก็ไม่มีทางระบายก็เอาอะไรทีนี้ ทั้งหยิกทั้งข่วนอะไรอะไรน่ะหลังถลอกปอกเปิด นี่อยู่กันเป็นผาสุก ผู้ชายก็ผัวก็รู้เมียเมียก็รู้ผัวมันเป็นอะไรไป มันเป็นอย่างนั้นประเพณี ของสามีภรรยากันมันก็เป็นอย่างนั้น ความไว้วางใจความฝากเป็นฝากตายมันอยู่อันเดียวกัน จะทำอะไรมันก็ไม่เห็นผิดเห็นถูกอะไร มันมีแต่ความสนิท ความตายใจ อยู่ด้วยกัน นี่เราแยกมาพูดเฉยๆอันว่า ผู้ชายกลัวเมีย เข้าใจหรือเปล่า ธรรมดาผู้ชายก็ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นหลัก ที่อะไรก็มีแต่จะตอบจะโต้มีแต่จะทุบจะตีบ้าเข้าใจไหม มันเสือใครจะไปอยู่ด้วยได้อย่างนั้น ธรรมดาผู้ชายต้องหนักแน่นพูดอะไรก็ฟังไปธรรมดาฟังเก็บไปพิจารณา ถ้าไหนไม่ถูกไม่ดีก็เวลามีโอกาสแล้วก็เตือนกันถูกต้อง ผู้สามีภรรยาที่เย็น <coughs> ต้องมีความซื่อสัตย์เป็นหลักใหญ่ทีเดียว เหมือนพระท่าน นี่พระหมายถึงพระผู้ที่ ท่านตั้งอยู่ในหลักธรรมหลักวินัยนะ คือท่านเชื่อตัวเองท่านเลย ไม่จำเป็นจะต้องหาความเชื่อจากผู้อื่นผู้ใด มาเป็นสักขีพยานคือเชื่อตัวท่านเองภายในท่านเชื่อตัวเอง เช่นอย่างเขาลืมเงินหรือเงินอะไรเงินทองไปตกอยู่ในวัดในวาเนี่ย ท่านเห็นแล้วท่านจะ ไปเก็บมา บอกกัน แล้วก็ประกาศในหลักธรรมวินัยก็มีอย่างนั้น คือธรรมดาชาตดูไป ภาษานี่หมายถึงว่าการรับเงินรับทองเนี่ย ห้าม แต่เวลาเห็นเงินทองอะไรที่ของมีค่าตกอยู่ในวัดทั้งนี้บริเวณวัดต้องเก็บเนี่ย พระวินัยแยกไปอีกแล้วต้องเก็บไม่เก็บไม่ได้ปรับโทษ เก็บไว้แล้วก็ประกาศหาเจ้าของ ท่านเชื่อท่านเชื่อท่านตกเห็นอะไรก็ตามท่านไม่เอา ถ้าเอาก็ให้คอขาดไปเลย คอขาดก็ดีกว่าที่จะไปทำอะไรนั่น นั่นแหละท่านเรียกว่าท่านเชื่อธรรมท่านก็เย็นท่านเชื่อ ไปไหนก็เย็น นี่เราก็เชื่อตัวเองเชื่อกันก็ให้เชื่ออย่างนั้น <coughs> สามีภรรยานับเป็นรากฐานสำคัญของครอบครัว ที่จะให้ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดถึงลูกเต้าหลานเหลนที่จะต้องสืบหน่อต่อแขนงไปจากแบบพิมพ์อันดีเนี่ย สำคัญพ่อแม่เป็นแบบพิมพ์ดีอย่าโกโลโกโสนะไม่ได้นะ เสียไปตลอดถึงลูกเล็กเด็กแดงเสียตลอดไม่มีสิ้นสุดถ่ายทอดไปเรื่อยๆของไม่ดี ในของดีเอาไปจากพ่อจากแม่ทุกคนซึ่งเป็นแบบพิมพ์ที่ดีแล้วลูกก็ดีหลานก็ดีนั่นแหละประเพณีก็เลยกลายประเพณีอันดีไปเรื่อยๆเลย แล้วก็การรักษาความดีนี่ ออกมาจากหลักธรรมแล้วเราเป็นชาวพุทธประเพณีเหล่านี้ออกมาจากหลักธรรมทั้งนั้น ดีงาม เป็นอย่างที่ว่าไว้ใจกันได้สามีภรรยา ก็มีศีลเรียกศีลก็คือวินัยของฆราวาสนั่นเองจะเป็นอะไรไป วินัยของพระวินัยของฆราวาสใครล่วงเกินวินัยแล้วคนนั้นละก่อความเดือดร้อน เสียหายแก่ตัวเองและครอบครัวและตลอดส่วนรวม วินัยคืออะไร เครื่องบังคับเครื่องนำออกโทษกรรมทั้งหลายไม่ให้มี เรามีวินัย วินัยของฆราวาสเนี่ย ก็ห้าข้อเป็นสำคัญมาก ปาณา อาทินนา กาเม มุสาสุรานี่ห้าข้อเป็นของรุนแรง ถ้า ห้าข้อนี้บกพร่องข้อไหนนั่นแหละทุกข์จะไหลเข้ามาข้อนั้น ไหลเข้ามาข้อนั้นเฉพาะตัวกาเมกับสุรา นี่สำคัญมากที่สุดคือมีหนักต่างกัน ในครอบครัวเป็นอย่างนั้น แต่สำหรับปานานี่มันทั่วไป กระจายไปได้หมด ตั้งแต่ส่วนย่อยส่วนของมีเจ้าของไม่มีเจ้าของตีกระจายไปแล้วหมดนี่ก็กระเทือนมาก แต่ที่เอะอะก็กระเทือนเลยกระเทือนเลยก็คือนี่ กาเมสุมิจฉาจาร ความไม่มีวินัย ความบกพร่องต้องการความหิวความโหยหา เก็บเศษเก็บเล็มมากิน กินแล้วก็เผาท้องเจ้าของ แล้วก็เผาลูกเผาเมียเผาทุกอย่างนั่นแหละก็ลงอันนี้จะเข้าตรงไหนแล้วเผาหมดเลย เรียกว่าคนขาดบาตรขาดตาเต็ม ไม่พอหากินไม่พอปากพอท้องคนอย่างนี้ไปอยู่ไหนเดือดร้อนทั้งนั้น ดีๆก็ถ้าไปเกี่ยวข้องกับสังคมเขาฆ่า เพราะนิสัยเจ้าชู้ ผิด นี่แหละคนผิดวินัยให้รู้นะ <coughs> ยิ่งสามีภรรยาต้องมีวินัยข้อนี้บังคับ เอาคอเป็นเครื่องประกันเลยเอาครอบครัวนี้พระพุทธเจ้าเหมือนว่าพระพุทธเจ้ารับรองเลย ในเรื่องที่ได้เกิดความเดือดร้อนจากนี้ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยไม่มี เย็น ความทุกข์ยากลำบากอะไรที่เคยพูดแล้วนี้เป็นธรรมดาแต่อันนี้เป็นตัวใหญ่ที่สุดที่จะก่อความพินาศชิบหายอย่าว่าแต่ความทุกข์ธรรมดาเลย ความชิบหายอยู่กับกลุ่มนี้แหละจึงพาให้กันระมัดระวังรักษาให้ดีนะ เราจะตื่นโลกตื่นสงสารอันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะตื่นนะมันคือไฟตื่นไปหาอะไรตื่นไฟ ไฟเป็นของเย็นเมื่อไหร่มันร้อนตลอดเวลาไฟจ่อเข้าไปก็เอาเลยจ่อน้อยร้อนน้อยจ่อมากร้อนมากจ่อมากกว่านั้นหมดยังเหลือแต่เถ้าแต่ถ่าน นั่นนี่ก็เหมือนกันไฟอย่าล่วงเกินไฟอย่า ฝ่าฝืนไม่เป็นของดีเลย พระองค์ทรงเห็นโทษมันนานแสนนานแล้ว นี่มาประกาศสอนโลกแต่เราพยายาม รักษาให้ดี อันนี้แหละเครื่องยืนยันความสุขของครอบครัวตัวนี้เป็นสำคัญมากนะเป็นรากฐานถ้าเป็นต้นไม้ก็รากแก้วอยู่ตรงนี้ ถ้าว่าตัวต้นจริงๆก็แก่นอยู่ตรงนี้ แก่นไม้คืออันนี้เอง นี่แก่นของครอบครัวก็เหมือนกัน ครอบครัวใดมีความจงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริตตามพระวินัยข้อนี้แล้วครอบครัวนั้นแหละเป็นครอบครัวที่ชุ่มเย็นถึงจะไม่มีชื่อเสียงโด่งดังกระเทือนโลกก็ตาม ความทุกข์มันก็ไม่กระเทือนโลกความทุกข์ไม่มี สงบร่มเย็นจะไปหาอะไรมากระเทือนสบายแสนสบาย นี่ท่านจึงสอนไว้ ให้รักษาให้ดี ถ้าขาดก็ขาดไปเลย ถ้าเป็นสิ่งนี้แล้วไม่ใช่ของดีเลยแต่นิดเป็นใหญ่ทันทีนะไม่ใช่เป็นเล็กนะจอนิดก็ พอจ่อเข้าไปนิดนึงก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นบ้าเป็นอะไร นี่ยาเสพติดที่ติดมากที่สุดคืออันนี้เองติดในทางผิดนะ ออกนอกลู่นอกทางไปที่สติท่านนี่ไปใหญ่เลยนะก็เลยเปิดเปิง ไม่มีหลักมีเกณฑ์ไม่ทราบว่าครอบครัวผัวเมียเป็นยังไง แล้วก็เหมือนกับสุนัขเนี่ยเราเคยเห็นไหมสุนัขเขาไม่ถือสีถือสาก็เรื่องสุนัข เรื่องคนทำอย่างนั้นไม่ได้นะมันคน ทางจำมันนะคนมีวินัยพระสุนัขเขามีวินัยนอกจากสุนัขวัดป่าบ้านตาดมีวินัย มีวินัยนี่ถึงเวลา เรียกเขาเข้ากรงนี่พอทำปากจิ๊บนี่โอ้อยู่ไหนวิ่งมาหมดเลยนะ เล่นอยู่กันบนศาลาก็ตามนะพอจวนเวลาที่จะเข้ากรงแล้วนะ เขาทั้งเล่นทั้งฟังทั้งเล่นทั้งฟังนะต่างตัวต่างเล่นเล่นกันนะทั้งเล่นทั้งฟังพอยินเสียงจี๊ดเพิบเดียวลงไปหมดนั่นเห็นไหมนี่เรียกว่าหมามีวินัยก็แค่นั้น วินัยหมาแค่นั้นนะ พอถึงเวลาแล้วเป็นอย่างนั้นอยู่ไหนก็ตามไม่อยากเข้าเท่าไหร่ก็ต้องได้วิ่งมาเข้า เรียกวินัย นี่ก็เหมือนกันเราให้มีวินัย อันนี้เรายกมาเป็นข้อเปรียบเทียบเฉยๆอันนี้เป็นหลักใหญ่ขออย่าพากันล่วงเกินถ้าอยากเห็นความสงบสุขในครอบครัวเย่าเรือนของเรา ให้ฝากเป็นฝากตายกัน ให้เหมือนกับว่าจมูกอันเดียวกันหายใจอันเดียวกันมีมากมีน้อยมานี่เจือจางกันทั่วถึงหมดไม่แตกซึม ไม่รั่วไหลไม่แตกซึม ถ้าเป็นอันนั้นแล้วโหไม่ทราบว่ารั่วไหลว่าแตกซึมพังทลายเลย อันนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้นะเสียหายเอามากทีเดียว นั่นแหละของเล็กเป็นของน้อยดังที่เคยพูดในการ์ตูนเขาว่า เข้าใจไหม ว่าเมียน้อยเหมือนคนที่แหละมันไม่ได้น้อยเวลามันเป็นที่เขาจึงมาทำเป็นการ์ตูน วันนั้นก็พูดแล้วเรื่องการ์ตูน เขาทำเป็น อะไรเขาเรียกอะไรนะ ปลูก ทำอะไรเป็น ศาลเจ้าพ่อหรืออะไร เป็นศาลเจ้าพ่อแล้วมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง อยู่นั่นแล้วเหมือนว่าคนหนึ่งมันเป็นเจ้าพ่ออยู่รักษาต้นไม้ใหญ่อยู่ คนหนึ่งก็ไปประนมมืออย่างนี้มันจุดธูปไปแล้วพอจุดธูปแล้วประนมมืออย่างนี้ทางโน้นก็ ถามลงมาแล้วถามก็เป็นถามว่าเจ้าพ่อใหญ่แล้ว โยมมีความทุกข์ใจยังไง ถามนะ หรือว่างั้นนะ โยมมีความทุกข์ใจอะไร อ๋อทุกข์ก็ทุกข์เพราะได้ปฏิบัติตามปู่นั่นแหละวะ แล้วปฏิบัติตามปู่ปฏิบัติยังไงมันต้องทุกข์ปู่ว่าให้ทำความปรารถนาน้อยแล้วไปทำยังไงมันถึงเป็นทุกข์ล่ะก็ไปมีเมียน้อย ฟังสินะ ไปมีเมียน้อยเมียหลวงเคยมีมาเท่าไหร่ไม่เห็นก่อเรื่องก่อราวใช่ไหมพอว่าไปมีเมียน้อยตอนนั้นเป็นอย่างนั้นแหละจำมานะนั่นแหละมันไม่ได้น้อยมันน้อยแต่คำว่าน้อยเฉยเวลาไปเอามาแล้วมันไม่น้อยจำมานะ ไปมีเมียน้อย หมดท่าเลยปู่ก็เลยเงียบเลย เสียงไม่ได้มีว่าไงคือหมดท่าเองปู่ มันเรียกว่าหมดท่า อันนี้มันแหวกแนวแล้ว นี่จะพากันไปแหวกแนวนะแล้วก็ไปจุดธูปไปขอปู่ไม่ได้นะถ้าเป็นปู่บัวเนี่ยโอ้ยเสร็จเลยเอาหัวแตกไปเลยไม่ต้องเอาบอกปู่นี่ไม่เหมือนปู่ที่อยู่ต้นไม้ใหญ่นะ ปู่นี่พอไทยไทยพอแล้วเอาเลย อย่า มาร้องทุกข์กับปู่ไม่ได้นะ ปู่ก็สอนเวลานี้สอนความปรารถนาน้อยเดี๋ยวจะไปมีเมียน้อยขึ้นมาเนี่ย แล้วมาร้องทุกข์กับปู่ไม่ได้นะเพราะปู่นี่ไม่เหมือนปู่ต้นไม้ใหญ่นะแต่พากันจำเอา นี่หลักใหญ่อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเป็นเครื่องวัดเครื่องตวงกัน ในครอบครัวหนึ่งๆใครมีความสุขมากสุขน้อยเอาอันนี้เป็นเครื่องวัดเลย เราจะไปเอาเงินทองเข้าของรายได้รายจ่ายบริษัทบริวารมาเป็น เครื่องยืนยันรับรองว่าตัวมีความสุขมันไม่ใช่ความสุขอันนั้น มันเรื่องยุ่ง ถ้าลงตัวนี้เสียแล้วเสียไปหมดสิ่งนั้น ก็เลยกลายเป็นเชื้อไฟมาเผาไหม้เจ้าของนั่นแหละบอกเลย แต่พากันจำนะลูกหลานทุกคน ประเพณีของชาวพุทธให้มีอะไรเหลืออยู่ในครอบครัวของชาวพุทธบ้างสิ อันนี้อะไรๆก็เป็นโลกก็เป็นกิเลสไปหมดเลยมองไปไหนไปไหนนี่ มีแต่กิริยาที่เป็นฟืนเป็นไฟจะเผาไหม้ซึ่งตนและผู้อื่นตลอดไปหมดไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ได้สืบทอดมาจากพ่อแม่ที่เป็นฟืนเป็นไฟลูกเต้าหลานเหลนก็เลยกลายเป็นไฟไปตามๆกัน เรื่องนี้ไม่ถูก แต่มีประเพณีของไทยเราของพุทธเราอยู่ในนี้อยู่ในหัวใจของเรา ดังที่ว่าแต่ทีนี้มีศีลมีธรรมเป็นอย่างใส่บาตร ประเพณีของชาวพุทธพระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงสั่งสอนมาแล้ว ใส่รองเท้ามานั่นเรื่องของโลก ถ้าท่านเดินบิณฑบาตมีกี่ร้อยกี่พันองค์ก็ตามเถิดท่านไม่ได้ใส่รองเท้าพระพุทธเจ้าเองก็ไม่เคย ฉลองพระบาทไม่เคยใส่ฉลองพระบาททรงฉลองพระบาทเลยแหละ ไม่เคยใส่รองเท้าพระสงฆ์ทุกพระองค์ไม่เคยมีเวลาออกบิณฑบาต ท่านไม่ใส่รองเท้า นี่พวกญาติโยมมาก็ เข้ามาเกี่ยวข้องกับพระประเพณีของโลกเป็นยังไงประเพณีของชาวพุทธเป็นยังไงก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องให้ถอดรองเท้า ใส่บาตร เท้ามันจะเปื้อนเป็นอะไรไป เราล้างไปก็ได้แต่หัวใจมันเปื้อนนั่นสิมันเปื้อนลึก เปื้อนขนทุกข์มาให้เราลอง เท้าเราเปื้อนไม่ได้ขนทุกข์นะแต่ใจหัวใจเปื้อนนี่มันขนทุกข์มาเผาเราจำมานะ ที่สอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรายังเคยพูดให้ฟัง บางทีก็สอนเด็ก เหมือนว่าตีควายกระทบคราดอย่างว่านะ สอนเด็กแต่สอนผู้ใหญ่ เด็กกำลังน่ารักไปด้วยเราก็สอนทั้งสงสารเด็กรักเด็ก แล้วก็เพื่อให้ผู้ใหญ่ได้เป็นคติด้วย ใส่รองเท้ามาพ่อแม่พาใส่บาตรเขาก็ใส่รองเท้าไป พอมาถึงนี่ให้ถอดรองเท้าแล้วก่อนนะ เขาก็ปุ๊บปั๊บ เขาใส่รองเท้านะเขาถอดปุ๊บปั๊บใส่ปุ๊บปั๊บเหยียบข้างบน ยืนอยู่ข้างบนนี้ ให้ลงซะก่อนดูลักษณะก็ไม่อยากลงลงซะก่อนที่ นี่อันนี้พอเขาลงแล้วก็เนี่ยจะสอนนะฟังให้ดีนะ คือรองเท้าที่ไม่ได้มีคุณค่ายิ่งกว่าศีลกว่าทานกว่าธรรม นี่เรามาหาธรรมเวลานี้ จึง ไม่ให้รองเท้าก็มาเป็นใหญ่ยิ่งกว่าธรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงให้ถอดรองเท้า ถ้าเรา ถอดรองเท้านี่ถ้ายังไม่สนิทใจยังเสียดายอยู่ก็ให้โยนเข้าป่าไว้ก่อน แล้วใส่บาตรเสร็จแล้วค่อยไปหาเอาลงมาหรืออย่างนั้นยังไม่สนิทใจอีกเอามามัดติดคอนี่นะ เราว่านี่เราบอกนี่เราเอามามัดติดคอซะก่อน มัดติดไว้ให้ดีแล้วใส่บาตรเสร็จแล้วค่อยปลดจากนี้ลงมาใส่ระวัง ผู้ใหญ่จะยืนฟังนะเราสอนผู้ใหญ่นี่เราไม่ได้สอนเด็กนี่นะจะเอาเด็กเป็นต้นจุดเฉยๆพอจำมันนั่นนี่เหมือนกันพอถอดปั๊บปุ๊บขึ้นแล้ว มันอะไรมันยิ่งกว่าเด็กอันนั้นเลยยิ่งกว่ามังกี้มังกี้มันแปลว่าอะไรไม่รู้ไอ้เรามันภาพป่าไม่รู้หรอกมังกี้มังแก้หมายความว่าไง หมายความว่าถอดรองเท้าแล้วโดดขึ้นข้างบนมันก็หมายว่านั่น นี่แหละประเพณีของชาวพุทธ สอนที่สอนตามหลักประเพณีให้เรารู้บ้างว่าประเพณีของพุทธเป็นยังไง แล้วมีแต่กิริยาของโลกเต็มตัวเต็มกายเต็มวาจาเต็มกิริยามารยาทที่แสดงมันไม่เลื่อนหน้าดู อันนั้นกิริยานั่น กิริยาของธรรมจะทำความร่มเย็นจะเป็นแบบเป็นฉบับแก่เราและกุลบุตรสุดท้ายภายหลังต่อไปจะได้มีแบบมีฉบับบอกใช้ พาจำเอา แล้วพระทั้งหลายที่ท่านจะสอนอย่างหลวงตานี่ท่านก็สอนท่านเกรงใจ นี่ตาม ประเพณีของโลกก็ต้องเกรงใจกันไม่น่าจะว่าไม่น่าจะบอกก็ไม่บอกมาว่าเกรงใจ แต่เราไม่เป็นอย่างนั้นเราถือหลักธรรมเป็น ที่พึ่งเป็นพึ่งตายเป็นหลักใหญ่ของหัวใจชาวพุทธเรารวมอยู่ที่ธรรมหมดนะ ธรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะเพราะฉะนั้นจึงเกรงธรรมมากยิ่งกว่าจะเกรงคนซึ่งเป็นรายบุคคลมันเป็นเรื่องของโลกโลก ไม่มีคุณค่าอะไรสิ่งนั้นคุณค่าคือธรรมนี่ต่างหากเพราะฉะนั้นจึงสอนเพื่อธรรมสอนเพื่อธรรม ให้น้อมเข้าสู่ธรรมนี่การสอน จะว่าดุว่าด่าว่าอะไรก็ไปพิจารณาเอง เราไม่มีในหัวใจเราว่าเราจะดุคนในภายในหัวใจด้วยอำนาจแห่งความโมโหโทโสอะไรนี้เราไม่มี เราสอนควรหนักเราก็หนักควรเบาเป็นเบาเป็นธรรมดาแม้พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน นิคหะปักไกหะเป็นธรรมคู่ครองกัน แยกไม่ได้ คือเสมอกันอยู่นี้ตลอด ไม่มีคำว่าแยก ท่านเสริญชมเชยผู้ที่ทำดีและตำหนิติโทษผู้ทำชั่วจนกระทั่งถึงขั้นอเปหิ มีอยู่ในหลักพุทธศาสนาสมบูรณ์เต็มที่ มีแยกไม่ออก ให้เราชาวพุทธจำเอาไว้นะ เราจะไม่มีศาสนาติดตัวเราละเวลานี้ ค่อยๆหมดไปหมดไปนั่นมันสลดสังเวชนะเพราะเดินไปไหนตามีหูมี สิ่งสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งภายนอกมันเต็มอยู่ในกายของเราเครื่องสัมผัสสัมพันธ์ตาหูจมูกลิ้นกายจิตเต็มอย่างนี้สิ่งสัมผัสสัมพันธ์รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสจะเข้ามาที่นี่ทั้งนั้น ดีชั่วมันก็ต้องได้รู้ได้รู้ได้รู้ผิดถูกที่นี่ มันเป็นยังไงมันก็รู้ก็รู้ เมื่อมาบวกลบคูณหารกันแล้วมันมีแต่ผลลบเต็มเนื้อเต็มตัวของบุคคลแต่ละคนละคนที่แสดงออกมาเนี่ยแล้วทำยังไงผลดีเอามาจากไหนความสงบร่มเย็นจะเอามาจากไหนเมื่อกิริยาการนี้เป็นไป โดยไม่รู้สึกตัวแล้วทำไม น่าจึงต้องให้หลักธรรมเข้าแทรกที่ใจ เราจะได้มีการยับยั้งชั่งตวง ถ้าอยู่ด้วยกันก็เห็นอกเห็นใจกัน ให้อภัยกัน ไม่ถือโกรธถือแค้นไม่อาฆาตไม่ พยาบาทอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันมีความเฉลี่ยเผื่อแผ่เขาได้หนึ่งเราได้หนึ่ง ไม่จนการสงเคราะห์สงหาซึ่งกันและกันในเวลาจำเป็นที่ควรสงเคราะห์แล้วไม่จน ไม่จนเพราะการสงเคราะห์กันเพราะการช่วยเหลือกัน อันนี้ให้ถือเป็นหลักของเรา ตลอดไปนะเอาละวันนี้ไม่ได้เทศมากอะไรนะพอสมควรเพราะเทศทุกวันทุกวัน ให้พร มหากำลังภาวนาดีนะ เอาให้ดีให้ได้ทรงมรรคทรงผล ศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาทรงมรรคทรงผลล้วนๆตั้งแต่พื้นมีความสงบร่มเย็น จะอยู่ในป่าในเขาก็ตามถ้าศีลของเราบริสุทธิ์แล้วใจจะเย็นอบอุ่น จากนั้นสมาธิคือความสงบใจมีแล้วยิ่งเย็นเข้าไปเย็นเข้าไป ปัญญาความแยบคายเฉลียวฉลาดต่อเหตุการณ์ทั้งหลาย เรียกว่ารอบใจรักษาใจได้ตลอดนั่นยิ่งยิ่งเย็นยิ่งแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากศาสนธรรมนั่นแหละ เพราะอุบายวิธีการต่างๆมีแต่อุบายที่กำจัดปัดเป่าสิ่งชั่วช้าลามกที่จะเป็นภัยต่อตัวของเราเองทั้งนั้น เมื่อเราพยายามนำมาใช้อย่างนั้นก็เรียกว่ารักษาตัวอยู่ตลอดเวลา ใจของเราก็ปลอดภัย เมื่อใจปลอดภัยใจก็ มีความสงบร่มเย็นสบาย ตายเมื่อไหร่ก็ไม่กลัว ที่ดูอย่างที่เคยพูดนะ กลัวขนาดไหนก็ไม่ถอยเพราะตายแล้วยังไงก็ไม่ลง นรกมันแน่อยู่ในหัวใจนะ ตายก็ฝากธรรมเป็นก็ฝากธรรมจิตอยู่กับธรรมจิตจะไปนรกได้ยังไงไม่มีทางนะ นี่แหละที่ท่านกล้าท่านหาญเพราะท่านมีเครื่องยืนยันตัวของท่านอยู่แล้ว แล้วสุดท้ายก็ได้เพิ่มได้มีรายได้จากเหตุการณ์อย่างนั้นแหละมีเราพยายาม ในความขี้เกียจขี้คร้านความท้อถอยอ่อนแอนี้มันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆล้วนๆไม่เคยทำผู้ใดให้ดีแหละถ้าเป็นเรื่องของกิเลสแล้วมันขยันหมั่นเพียรจนเลยประมาณเลยประมาณทุกอย่างถ้าเป็นเรื่องของธรรมแล้วจะมีความท้อแท้อ่อนแอท้อถอยน้อยใจทุกอย่างเป็นเรื่องของกิเลสกล่อมสัตว์โลกของนั้นให้เราจำเอาไว้นี่คือเพลงของกิเลสที่มันใช้ประจำสัตว์โลกมานานแสนนานอย่าให้มันมาใช้กับเรานานนักหนาเลย ปัดให้มันลง นะปัดลงมาแล้วตปธรรมเผามันแหละเก็บศพเผาศพมันด้วยกุศลธรรมมาคือความฉลาดของเรานั่นแหละนี่เป็นกรรมที่สองนั่นนะอ๋อ นี่เทศสอนพระนี่ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง ไปละที่นี่นะก่อน